สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ น้องหันบริไทยเบิ่งว่า
บ่มี
กินเขาเพราะว่ากินเขาก็เลยบริไทยตอนนี้กินเสร็จแล้ว
เขาบอกผู้ใดนี่
ก็จะมี
ตำรวจเขาลงลังเดีย
ซุปมะเขือของโปรดมี่
หรือว่าลงมาจากเขาดูจากข้างบนเนี่ย
แล้วก็ หมกหน่อไม้ใส่หมูสับ
เนียนมาจากเขาต้องตรงไหนกัน
แล้วก็ปลาดุกตำบักฮุงตับหวาน
ขอบคุณนะสำหรับกับข้าวมื้อนี้นะ แซ่บ
อันนี้น้ำตกหม
ขอบคุณแม่สวยด้วยนะครับ
ูลาบหมูพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณที่เลี้ยงข้าวแม่ด้วย
ต้มเครื่องในไก่ใส่หมู โอ้ยยังกบบ้างได้ก่อน
พอกันแต่
ต้มเครื่องในหม
ต้มใส่หมู
ว่าแบบนี้เขาไปอยู่เสด็จแดนเนาะ
ู อันนี้อ้อมหมูแล้วก็ตำแตง
ตะกี้เราใส่ให้ชอบเหรอ
เขาบ่ค่อยได้ใส่สุดเผ็ดเนาะ
นะครับ อันนี้ขนมโคกหมดแล้วเยอะกินหมดแล้วขนมโคก
ไอ
วันนี้ขอบคุณแม่ แม่อะไรนะ
แม่สวย
ขอบคุณแม่สวยนะคะ แม่สวยเลี้ยงข้าวแม่ของ
นัดสุร
น้องนัทสุรศักดิ์นะครับ
นะคะขอบคุณค่ะ เออเบิ่งแน่กับป้าเขา
490เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
อย่าว่า490
เอา
100 คูณ 100
เนาะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไป เบื้องหน้าเวทีก่อนครับ นัดมาเร็ว สวมมงกุฎเดินเด่นบนเวที คนเอิ้นว่าราชินี ราชินี เดินดินดงดอน
กลับกล้องมันกลับมันบ่ได้นะ
กินนอนกับรถ โปรดชุดเพชรถึงได้พักผ่อน
โอ้เสียงบ่ได้เนาะออมบอมเนาะ
เอาของมาเก็บก่อน
ชีวิตเหมือนฉากละคร
โอ้มาเสียงหวานแต่แม่เอ้ย
แฟนสะอ่อน
โอ้ยเนาะ
จึงเอิ้นราชินี
สีหน้าสีตา อินเนอร์เดี๋ยวมาเต็ม
ไปย่างย่างย่าง
ไป คลิปนี้
หลายสิบกว่าปีที่สู้บ่ถอย จากหน้ายือตัวน้อย
นางเอก MV
พ่อแม่คอย นะจบละไปว่าไหนอีกแล้วพ่อแม่คอยเนี่ย
แต่ไม่ดื่มอย่างบ่ไม่ดื่มแล้วเนาะ
แฟนเชียร์บ่ถอย เสียงลำจอยจอยสิห้องลงไป ขับกล่อม แฟนเพลงลาวไทย ให้สมคนเอิน ราชินี ชาวดิน
จะไปจะข้างไหนแล้วเนาะ
วันนี้มีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับทุกคน เสียงคนเอิ้นว่าราชินี อาจดูดี แต่บ่แม่นรวยเด่น เป็นพออยู่ สู้ความยากเข็ญ คนเอิ้นให้เห็น เป็นเกียรติเป็นศรี ราชินี ราชินี ลำเพลิน โอ้สนับสนุนโดย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไลน์ อ้าวสวัสดีครับสออาจารย์
มีข้าวปุ้นเด้อ
ครับคุณนี่ไง
พี่โดม เอาข้าวปุ้นมาให้
บ่ สวัสดีค่ะ โอ้ยมีสาโนดาดด้วย สวัสดีค่ะ ไปไหนอ่ะ
ค่ะไปหาเต้น
ดีครับ พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยกดได้เรียบร้อย โอ้ดีใจด้วย
ปุ๊บ แม่เต็นท์เราอยู่ไหน ลา อันนี้มาตากเอามาตากสฝนลินหรืออะไร เดี๋ยว พาพี่น้องไปเล่นสวนบักนาวกัน เดี๋ยวพาไปเล่นสวนมะนาวนะครับ
เอานี่แก่ทำไมนั่งนี่ล่ะ กูก็นั่งนี่ล่ะ ไปนั่งไหนแล้วมันมีแต่น้ำ
ป๊าดขีดตมมึงดู ให้ได้ฮะ เออเลิศเข้ามา ในสวนมะนาวแล้ว โน้ต กินข้าวหรือยัง เปรี้ยวอยู่เนาะ
ใคร
ฮะ
ใคร
นี่ไงใต้พีเนี่ย
ชุดเหรอ
ใช่
ชุดหรือโน้ต
ชุด <laughs> อยู่สวนมันนะมันสวนมะนาวนะ
บ้าสวนกล้วยนี่ไง
มา
สวนกล้วยหลังเวที
อ๋อโอเค
กินข้าวยังอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ได้อะไรทาน
พี่ ไม่รู้เหมือนกันซุปบักเขีย จะไปเดินตลาดไหม
ฉันไปเดินที่มาเก็ต
นี่ช่องใหญ่ช่องใหญ่ ช่องใหญ่
ใหญ่แค่ไหน อุ๊ยแต่กินชุดเราคอยปวดหัวตอนนี้
เออ การันตีแล้วนะ
ฮะ
การันตีแล้วว่า
มันสมเกียร์ต่อไปหาหมองซักซะแล้ว
อุ้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้กุยกับฝั่งนั้นอยู่นะ
ว้ายไม่มีชุดชั้นค่ะ
เอ๊ะมีคนเลี้ยงน้ำแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ อาบง่ายบ่มื้อนี้
จดจดจด
จดจดจดเลยบ่
ง่ายมาก ออกฉากแรกแล้วของเฮา
เขามี
เอาแล้วหน่อยออกฉากได้ปะ
ฉากสองของข่อยฉากสอง
ฮ้อนฮ้อนเด้อ
มีจักฉากมื้อนี้
กะสิบ่ซ้ำเก่าบ่
บ่
แต่ว่าเขาคือบ่ปั่นไฟว่ะพอปั่นแล้วได้หาโมงเนาะ
มาหอดตะลนไป
โอ้มาหอดแต่ตี 2 เลิกแล้วก็มานอนพี่เลย
หลายสิบกว่าปีที่สู้บ่ถอย
ฉากหนึ่งฉากสอง
ฉากหนึ่งฉากสองโอเคครับอาจารย์ พี่น้องครับ อย่าลืมบัตรกลุ่มปิดนะครับ
ราม
ฟ้องราคาตอนฉันไม่สวยมาถ่ายเนี่ย
โอเค น้องเอฟปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ <laughs> เนี่ยเอาพอกันคลิปหน้าครับ